สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Memory Dream Fun นะครับ วันนี้เรากลับกันมาอีกครั้งกับการรีวิวการ์ตูนเรื่องใหม่กันนะครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ซื้อการ์ตูนเล่มใหม่ๆเลยนะครับ แต่ว่า ก็ยังคงมีหนังสือการ์ตูนนะครับ ที่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้ รับชมรับฟังกันนะครับ อาจจะเป็นการ์ตูนที่ไม่ได้ใหม่อย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ว่าเป็นการ์ตูนที่ดีและผมก็ชอบมันมากๆด้วยนะครับสำหรับเรื่องนี้นะ เรื่องที่มีชื่อว่า บันทึกมรณะ เกมล่าท้าอนาคตนะครับ ถ้าภาษาญี่ปุ่นก็คือ Mirai Nikki นะครับ ก็เป็นบันทึกแห่งอนาคตนะครับ เป็นการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ วาดและแต่งเรื่องโดยซาคาเอะ เอซุโนะนะครับ แล้วก็ตีพิมพ์ในนิตยสาร รายเดือนโชเนนเอจนะครับ ในเครือคาโดคาวะโชเทนนะครับ อันนี้ก็จะเป็น การ์ตูนนะครับ Survival เอาตัวรอดนะครับสำหรับการที่ จะเป็นผู้ท้าชิงในการกลายเป็นพระเจ้านะครับ คือเรื่องนี้มันมีออกมาก่อนเรื่องอ่า Platinum End นะ แต่ว่าในรายละเอียดของ Platinum End กับเรื่องนี้มันค่อนข้างแตกต่างกันมากนะครับ เรื่องนี้มีมาก่อนเรื่อง Platinum End แล้วก็ ในรายละเอียดการต่อสู้เนี่ยจะต่างกันไปนะฮะ มันจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะ เพราะฉะนั้น เรื่องนั้นกับเรื่องนี้นะฮะ แม้จะโครงเรื่องคล้ายๆกันมันก็ไม่เหมือนกันนะครับ เรื่องราวนะฮะก็จะเกิดขึ้นกับอามาโนะ ยูกิเทรุนะครับ เด็กผู้ชายนักเรียนมัธยมต้น ชั้นปีที่สองนะครับ เขาเป็นคนแบบเก็บตัวนะฮะ และหลีกเลี่ยงการปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับ แล้วก็ยังชอบ จดบันทึกเรื่องราวประจำวันลงมือถือของตัวเองด้วยนะครับ วันหนึ่งเนี่ยเขาก็ได้พบกับ Deus Ex Machina นะครับ ซึ่ง เขาเนี่ยคิดว่ามันเป็นจินตนาการของเขาเองในความทรงจำของเขานะครับ ไอเทพ เดอุสเนี่ยมันก็บอกว่า เนี่ย ฉันกำลังจะจัดการแข่งขัน ที่จะหาผู้ท้าชิงเป็น ตัวแทนพระเจ้าแล้วก็จะมาทำงานเหมือนมาสืบต่อเจตนารมณ์ของฉันเนี่ย นายอยากจะมาไหมนะครับ ไอเทพเดอุสเนี่ยเขาก็เป็นเทพแห่งกาลเวลาแล้วก็จักรวาลนะฮะหรืออีกในหนึ่งก็เรียกกันว่าพระเจ้านั่นแหละ นะครับ ทีเนี้ยไอตัวพระเอกเนี่ยยูกิเทรุเนี่ยก็คิดว่า ไอเนี่ยมันก็คงเป็นจินตนาการบ้าๆบอๆในหัวตัวเองนะฮะ พอเขายื่นข้อเสนอมาเจ้าตัวเนี่ยก็ตอบรับไป อย่างไวนะฮะ แล้วเขาก็ไม่รู้ว่าสิ่งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขา ไปตลอดกาลนะครับ พอ เขา รับข้อเสนอนี้นะฮะ ยูกิเทรุเนี่ยเขาก็ค้นพบว่าโทรศัพท์มือถือของเขาที่เคยใช้จดบันทึกเรื่องราวต่างๆเนี่ย ได้แสดงเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะ คือเหมือนกับบันทึกเนี่ยมันบันทึก เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของตัวเองนะครับ เขาก็พยายามใช้สิ่งนี้ในการ ใช้ชีวิตให้ดียิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าเวลาเพียงไม่นานเนี่ยเขาก็กลับรู้สึกว่ามีใครกำลังตามเขาอยู่นะครับ แล้วก็จะพยายามที่จะฆ่าเขาเนี่ย ให้ได้เลยนะครับ เขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่นะฮะ ทีเนี้ยมันก็มีผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะที่ชื่อว่ากาไซยูโนะเนี่ย เข้ามาหยุดยั้ง การกระทำของคนพวกนั้นนะครับ แต่ ตัวยูกิเทรุเองนะฮะที่เป็นพระเอกของเราเนี่ย มันก็มี นิสัยที่ งองอแย่ๆหน่อยนะครับ ถ้าใครจำกันได้เนี่ยผมเคยไป ทำคลิปคลิปหนึ่งนะฮะกับว่าพระเอกสุดกากเนี่ยกลับไปย้อนดูในคลิปนั้นได้นะฮะก็คือ พระเอกเนี่ยมันก็จะแย่ๆขี้กลัวนะฮะแล้วก็ไม่ค่อยมั่นใจอะไรเลยนะฮะ พอมีคนที่จะตามฆ่านะครับมีคนมาช่วยก็รู้สึกดีใจ อยู่พักหนึ่งนะฮะ แต่ แล้วเขาก็รู้สึกว่ากาไซยูโนะเนี่ยมันมีอะไร แปลกๆบางอย่างนะครับด้วยนิสัยที่ ดูจะ overaction เกินเหตุในการปกป้องตัวเขานะฮะ เธอจะทำทุกวิธีทางนะฮะ ในการ protect นะฮะหรือว่าปกป้อง ยูกิเทรุในแบบฉบับของเธอนะฮะ ด้วยความรุนแรงหมื่นล้านเปอร์เซ็นต์นะฮะเป็นที่มาของนางเอกที่เขาเรียกกันว่ายันเดเระ ในสมัยนั้นนะฮะแล้วก็ ไม่รู้ทำไมเนี่ยเธอถึง มีการกระทำแปลกๆแบบนั้นขึ้นมานะฮะไอยูกิเทรุเนี่ยเขาก็ ระแวงคนที่จะมาฆ่าเขานะฮะแล้วก็ระแวง ตัวนางเอกกาไซยูโนะด้วยนะครับทั้งๆที่บางทีกาไซยูโนะเนี่ย ก็ พยายามที่จะช่วยเขานะฮะแล้ว ตัวพระเอกเองเนี่ยก็เป็นคนที่หลอกง่ายนะฮะโดนหลอกซ้ำไปซ้ำมา อยู่ประมาณหนึ่งเลยนะครับทำให้ตัวกาไซยูโนะเนี่ยจะต้องคอยเอาตัวเองมาปกป้องนะครับแต่ว่าจุดประสงค์ที่มาปกป้องยูกิเทรุเนี่ย ไม่รู้ว่ามาปกป้องเพราะอะไรนะครับอันนี้ใครที่อยากรู้ก็ต้องไปอ่านในหนังสือการ์ตูนนะครับ แล้วก็จะบอกว่าอ่าความสามารถที่พระเอกมีเนี่ยเขา ก็จะมองเห็นอนาคตในรอบตัวของเขาได้ ประมาณสองนาทีนะครับ ส่วนกาไซ ยูโนะเนี่ยก็จะมีความสามารถบันทึก แห่งอนาคตนะฮะก็คือจะ รู้ความเป็นไปรอบๆตัวของยูกิเทรุเนี่ย ประมาณสิบนาที ประมาณนี้นะครับแต่ละผู้เข้าแข่งขันเนี่ยก็จะมีการได้รับบันทึกที่อาจจะเป็นโทรศัพท์สมุดโน้ตหรืออะไรบางอย่างที่ทำให้ เห็นภาพของอนาคต ด้วยเงื่อนไขที่แตกต่างกันไปนะฮะโดยพระเจ้าเนี่ยเขาก็ให้มาเป็นเครื่องมือ ในการเดิมพันเอาชีวิตรอด Survival เพื่อที่จะกลายเป็นพระเจ้านะครับ แล้วตอนหลังยูกิเทรุเนี่ยเขาก็เลยรับรู้มาว่า คนที่เข้าแข่งขันเนี่ยมีจำนวนสิบสองท่านนะฮะแล้วก็ สิบสองท่านเนี่ยพยายามจะฆ่ากันไปกันมาเพื่อ เหลือเพียงหนึ่งเดียวที่จะกลายเป็นตัวตนที่เรียกว่าพระเจ้านะฮะแล้วก็เขาจะเปลี่ยนกฎเกณฑ์ของโลกนี้อะไรยังไงก็ได้นะครับทุกคนก็เลย ต้องการอยากจะเป็นพระเจ้า กันมากๆนะฮะ ก็พยายามขัดแข้งขัดขาคนอื่นนะครับพยายามฆ่านะฮะ ซึ่งไอ้พระเอกเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดในการ ดวลครั้งนี้ให้ได้นะครับทั้งๆที่เขาก็ไม่เก่งต่อสู้เลยนะฮะขี้แยขี้แยนะฮะแล้วก็รู้สึกอ่อนแอเป็นอย่างมากนะครับมีเพียงตัวนางเอกที่คอยช่วยเหลือเขาเท่านั้นนะครับแต่ ไอ้ตัวพระเอกก็ดันระแวงตัวนางเอกอีกนะฮะว่าจะมาดี หรือมาร้ายนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบว่าแผนซ้อนแผนนะฮะหรือว่ามีการ เชือดเฉือน ความคิดนะฮะการวางแผนนะคือใครที่ชอบดู การวางแผนตลบหลังไปมานะฮะคล้ายๆ Platinum End นะถ้าเกิดว่าใครเคยดูเรื่องนั้นนะฮะหรือว่า Liar Game ก็ตามเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชอบเรื่องนี้ได้ไม่ยากนะครับ ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่อยู่ในค่ายสยามอินเตอร์คอมิกนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจ ก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ น่าจะยังพอมีขายอยู่แบบแพ็กเซตนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Memory Dream Fun ด้วยนะครับสวัสดีครับ